สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับเช่นเดิมนะครับผมกับสิกาผมชอบสำหรับผู้คุยจาที่เกี่ยวข้องกับสิ่งน่าสนใจครับเป็นคนที่ผู้คุยตรงครับวิจารณ์แบบตรงครับเดคดีแยกแยกครับมันอยู่กับรายการที่มีชื่อว่าดูไม่บอกต่อครับผมเป็นรายการสำหรับการรีวิวเมะนะครับผมก็นับว่าเป็นหนึ่งรายการหลักช่องเรามาเมะสไตล์ผมที่จะไม่สนแฟนคลับซิ่งนะครับผมพยายามให้การรีวิวนั้นเข้าใจแต่ละคนมากที่สุดไปได้นะครับผมทั้งคนที่ดูแล้วแล้วก็ยังไม่ดูนะครับอาจจะมีคำพูดอย่างใครที่บางทีอาจจะดูเกินมากต้องกล่าวไปแล้วกันนะปวงเพราะเนื่องจากเป็นสไตล์ของช่องผมนะครับเพราะฉะนั้นการฟังการรีวิวผมนั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณรับชมในการรับฟังด้วยนะครับโอเคถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ติดตามด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากช่วยนะขอบคุณมากครับใส่ตามกันครับขอฝากช่วยนะเหมือนกันเนี่ยนะคุณยาวสดผมครับมีโดเนทข้างหลังครับจะไปใช้เรเวชิพแล้วแต่สถานคนเนาะโอเคครับวันนี้กับเรื่องเก่าครับผมโปรเจกต์รีวิวเรื่องเก่านะตอนนี้ก็รอเมสปริงยี่ห้าเราสองโคเออเรื่องหนึ่งของ Winter ยี่ Winter ยี่ห้าอยู่นะครับก็เราดูกันให้ไหมพวกนายจะเป็นอนิเมะที่ดีแค่ไหนกันแต่วันนี้อยู่กับรีวิวเรื่องเก่าเช่นเดิมเป็นเรื่องที่สี่นะครับแล้วก็เป็น episode นะครับผมเดี๋ยวก็เป็นภาคต่อจากเมื่อประมาณสามคลิปที่แล้วนะครับหนึ่ง สอง สามก็อันนี้คือภาคสุดท้ายแล้วของซีรีส์แนวอิเซไกเรื่องนี้นะครับเป็นแนว action adventure comedy แฟนตาซีโรแมนติก erotic ฮาเลมครับผมโห tag เยอะจังวะกับเรื่องราวนะครับที่เกี่ยวข้องกับตัวของพระเอกเรานะครับอยู่ดีก็อ่ะถูกอัญเชิญมาเป็นอสูรรับใช้ของนางเอกนะครับผมนักเรียนในสาวโรงเรียนเวทมนต์นะครับผมตัวของเธอเนี่ยพยายามให้ตัวของพระเอกเราเหมือนท่ารับใช้แต่ทั้งสองก็สนิทกันขึ้นครับก็นับว่าเป็นซีรีส์บทสรุปที่ผมว่าใครที่เป็นแฟนคลับซีรีส์นี้ที่เคยดูมาสมัยก่อนน่าจะรอคอยพอสมควรเลยนะครับโอเคครับก็เสียแล้วครับจะพูดกันเลยนะครับกับเรื่องที่มีชื่อว่า Zero no Tsukaima F ครับผมเรื่องชื่อไทยอสูรใช้อสูรสนิท Final นะครับตามนั้นคือเอาจริงๆเขาจะเรียกภาคสี่ก็ได้นะแต่ว่ามันคือตัว F อะผมว่าเลยนะว่าเรียกว่าเป็น Final แล้วกันเนาะตอนนั้นนะครับอสูรใช้อสูรสนิท Final นะครับผมก็เดาว่าเป็นหนึ่งภาคที่ผมว่าเราดูกันว่าเรื่องนี้จะยังไงบ้างนะครับผมกับแฟนคลับของซีรีส์นะโอเคครับเกริ่นนำนะครับผมในปีสองพันสองนะครับซีซั่นที่อสูรใช้อสูรสนิทภาค Final นี้อยู่ในซีซั่น Winter สองพันสองนะครับทุกวันนี้ผ่านมาทั้งหมดสิบสามปีครับโอ้ สิบสามปีแล้วนะ ซีนี้นะครับผมสิบสามปีแล้วก็เป็นภาคสุดท้ายที่ผมว่าใครหลายคนน่าจะเคยดูกันมาแล้วนะครับผมแล้วก็เรื่องนี้เคยมีภาคไทยด้วยนะแต่แล้วนะครับผมก็เจ้าเดิมเนาะนะครับในซีซั่น Winter สองพันสองเนี่ยถ้าเราดูจากผลงานแต่ละเรื่องนะว่าเป็นซีซั่นที่มีอนิเมะดีๆเยอะเลยนะมีอนิเมะดีๆมีอนิเมะที่บอกว่าน่าจดจำอยู่แต่ก็เอาตรงคืออาจจะไม่ได้เป็นซีซั่นที่น่าจดจำมากมายขนาดนั้นแต่ก็นะว่ามันก็ยังมีของดีที่เราน่าจะคิดถึงกันอยู่บ้างเช่นตัวของ High School ดี เอ็กซ์ ดี ภาคแรกนะครับผม Another นะครับผมว่าวันของผมก็อย่างเงี้ยแหละนะครับดิกิโจเราในมอมของเทียมคนหนูปากไล่จบปีศาจซัมเมอร์ต่างดาวแบ็คล็อกชูเตอร์อามากาเบเอสพัทนัสเมบันทึกสมองภาคสี่อัลคอลิอีโวสงครามสงครามหุ่นศักดิ์สิทธิ์นะครับผมคิวมีเบบี้แล้วก็สิบเกียร์ภาคแรกครับก็นับว่าเป็นซีซั่นที่ก็ยังมีไม่น่าสนใจอยู่นะก็ต้องเราดูว่าหลังจากนี้นะครับซีซั่นนี้นะครับจะเป็นซีซั่นที่ตัวของอสูรเราใช้อยู่จะเป็นซีซั่นที่ดีมากน้อยแค่ไหนกันนะครับโอเค สำหรับเรื่องนี้นะครับถามว่าสามารถดูแบบถือแซ่แบบเส้นพิเศษได้ที่ไหนบ้างนะครับก็เรื่องนี้นะครับเราสามารถดูสิทธิ์ได้ครับเป็นบ้านเราเท่านั้นก็จะมีตัวของมิวไทยแลนด์นั่นเองครับผมทีเดียวนะแล้วไม่ใช่มิวไทยแลนด์ครับมิวเอเชียขอไปนะครับมิวเอเชียเท่านั้นนะครับมิวไทยแลนด์ยังไม่มีนะครับเรื่องนี้ฉันเรื่องนี้ควรสามารถดูแบบถือสิทธิ์ใน YouTube ได้ง่ายๆแต่ต้องเป็นซับอังกฤษนะครับตามนั้นมีแค่ซับอังกฤษเท่านั้นนะเรื่องนี้ถ้าฉะนั้นใครยังไม่เก่งภาษาเท่าไหร่ผมแนะนำว่าก็เข้าใจนี้ที่คนดูแบบใต้ดินอ่าผมเข้าใจนะครับแต่ถ้าคนแบบถูกลิขสิทธิ์อะไรต่างผมว่าดูแบบถูกลิขสิทธิ์จริงๆใน YouTube ที่มีในช่องที่มิวเอเชียผมว่าไปอะไรดีมากกว่าแต่ว่าผมก็เห็นรู้กันดีว่าอสูรใช้ใน YouTube มันไม่โดนลิขสิทธิ์อ่ะเออเข้าใจใช่ไหมมันไม่โดนลิขสิทธิ์มันมีคนลงเถื่อนใน YouTube ด้วยแต่ว่าผมก็ไม่ค่อยสนับสนุนเท่าไหร่แต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่พวกคุณแล้ว <laughs> ตามนั้นนะครับโอเคเอาล่ะพูดถึงความคาดหวังของซีรีส์อ่าตัวของอ่าอสูรใช้อสูรสนิทนะครับผมภาค Final นะ ซีรีส์เนี่ยถ้าเราพูดถึงอดีตเลยนะอดีตของอสูรชัยต้องพูดว่าเป็นซีรีส์ในตำนานที่ผมว่าใครหลายคนจะคิดถึงกับอนิเมะต้นแบบแนวต่างโลกที่กลายเป็นรุ่นพ่อที่สามารถเป็นอนิเมะแรงบันดาลใจกับอนิเมะแนวต่างโลกหลายเรื่องที่เกิดกันมากๆในสมัยนี้แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนอะช่วงยุคสองพันยี่สิบสามนี่ก็แบบช่วงยุคสองพันยี่สิบสองที่ตัวของอสูรใช้อยู่ก็ยังเพิ่งเริ่มต้นของพวกอนิเมะแนวต่างโลกโลกเกมอะไรต่างๆมากมายซึ่งอาจจะไม่มีมากมายอะไรขนาดนั้นนะครับตามนั้นแล้วก็เลยเป็นซีรีส์ที่ใครที่เคยดูยุคก่อนมาน่าจะพอคิดถึงหรือพอแบบอยากจะหวนไปดูกันบ้างอะไรก็ตามแต่เราพูดถึงในเรื่องของอสูรใช้ในปัจจุบันผมพูดเลยว่ามันก็ตกยุคแล้วแหละ <laughs> มันก็แบบแนวธรรมดาทั่วไปอ่ะในยุคปัจจุบันนี้เห็นประมาณยี่สิบเรื่องสามสิบเรื่องต่อซีซั่นอ่ะก็แบบ สาวต่อปีก็แบบมันก็เห็นมุกเดิมๆเหมือนอสูรใช้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยฉันอ่ะ ผมว่าให้มันเป็นอะไรที่มันแบบสวยงามในอดีตดีกว่าครับเวลาเราพูดในยุคปัจจุบันผมว่ามันก็ไม่ค่อยที่ไอ้นี้เท่าไหร่อะเนาะแต่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นอะในภาคที่สี่ Final เนี่ยสิ่งที่ผมต้องการคือทำเนื้อเรื่องยังไงให้เป็นซีรีส์ที่เป็นหน้าที่ซีรีส์ที่น่าจดจำที่สุดเพราะว่าเขาเรียกเป็นภาคสุดท้ายแล้วอะไรก็ตามแต่สามภาคที่ผ่านมาผมรู้สึกว่าการปูเนื้อเรื่องมันอ่ะมันก็ยังพอที่มีความน่าสนใจแต่ผมรู้สึกว่าการปูมันมันเป็นการปูดาดๆแบบดาดๆเกินไปสั้นๆแบบไม่มีอะไรมากขนาดเกินไปปูตรงๆเกินไปปูตัวร้ายที่ไม่ดีๆอะไรขนาดนั้นเลยทำแบบผมรู้สึกว่าเรื่องราวความรักต่างๆเราโฟกัสตัวพระเอกนางเอกอ่ะมันก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอเคแต่ว่า เราพวกสิ่งที่พวกเราต้องการคือพวกเราอยากได้อะไรมากกว่านี้ที่ไม่ใช่เป็นแนวแค่นี้เฉยๆอะไรก็ใช่นะฉะนั้นเรื่องนี้ผมต้องรอดูเป็นไงบ้างโอเค ซื้อทำนะครับผม เจ ซี Staff นะอ่าอันนี้คือผลงานที่หายจากตัวของภาคต่อแบบตัวของภาคสามมาในประมาณ สี่ปีเนาะคืองานตอนปี เจ ซี Staff ในช่วงหลังๆอ่ะในช่วงสองพันสิบมันมาผมว่างาน เจ ซี Staff มันก็แบบมันก็ยังเป็นสตูดิโอที่ผมยังรู้ตรงว่ามันก็เป็นสตูดิโอที่ยังรุ่นดอนอยู่ในมุมมองของผมนะแต่ว่าเรื่องของคุณภาพงานอ่ะบางเรื่องมันก็ดีเลยตอนที่เรารู้กันดีนะเพราะฉะนั้น เรื่องนี้ก็ต้องรอดูว่าซีรีส์นี้จะเป็นซีรีส์ที่เรื่องงานภาพจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับเจเซียตาแต่เรื่อง background อันนี้ก็เป็นข้อครหาของแกอยู่ดีแหละโอเคครับผู้กำกับคนทั้งหมดนะครับผู้กำกับนะครับอิวาซากิโยชิอากินะครับซึ่งเป็นผู้กำกับภาคแรกและกลับมากำกับอีกครั้งหนึ่งนะครับในรอบประมาณ ห้าหก ปีเลยนะโอเคครับจากผู้กำกับคนนี้ครับเคยกำกับเริ่มฮีนะโรงเรียนผู้ชนนวนนะครับผมเทพจิ้งจอกจอมยุ่งประจำบ้านนะครับไฮแต่เพราะว่ามาจำบ้านเรื่องนี้ตอนนั้นมีสอนนะครับสองภาคเลยมีตัวของรักษาคนหน่อยนอร์มันเตอร์ต่างโลกสมาร์ทโฟนชีวิตชิวต่างโลกกับเลเวลทูนะครับผมแล้วก็ล่าสุดครับคือเก่าลุนนะครับโอเคคนเขียนบทครับยามากุจิโนบารุนะครับซึ่งคนนี้เขาเป็นผู้แต่งของซีรีส์นี้นะครับสุรชัยแล้วก็เสียชีวิตไปแล้วเมื่อนะครับสองพันสิบสามนะครับก็เลยก็คืออ่าหนึ่งปีต่อมาหลังจากที่เขาเขียนภาคสี่นั่นเองครับผมก็เป็นแล้วน่าเสียดายที่ เขาไม่ได้เขียนจนจบนะเท่าที่ผมได้ข่าวมานะครับเลยทำให้แบบอืม แล้วเขาก็มาเป็นเขียนบทเองซึ่งอันนี้ก็เดี๋ยวเราค่อยพูดกันแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้างเนาะตอนนั้นนะครับโอเคมาเดี๋ยวเราพูดกันเลยครับกับอสูรชัยอสูรสนิทนะครับผม final ภาคสุดท้ายของอสูรชัยนะครับโอเคครับเราพูดถึงเรื่องย่อของซีรีส์อสูรชัยอสูรสนิทนะครับผมก็เรื่องย่อไม่ต่างอะไรจากสามภาคแรกเลยนะครับผมสามภาคแรกที่ผ่านมานะกับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับฮิรากะไซโตะนะครับหนุ่มมัธยมปลายญี่ปุ่นที่เดินอยู่ดีๆถูกอัญเชิญเป็นอสูรรับใช้ของลุยส์นะครับผมนักเรียนสาวโรงเรียนเวทมนต์นะครับต่างจากนักเรียนคนอื่นที่อัญเชิญอสูรรับใช้ทั่วไปหลุยเป็นสาวที่มีความมั่นใจสูงแต่มีปัญหาเรื่องการใช้เวทมนต์นะครับเธอพยายามเธอพยายามให้ไซโตะนะครับเหมือนเป็นทาสรับใช้แต่ทั้งสองสนิทกันขึ้นภายหลังครับผมก็เรื่องราวบันนี้ของซีรีส์อสูรรับใช้อสูรสนิทนะครับผมทั้งภาคแรกและก็ภาคสุดท้ายเลยนะครับโอเคคะแนน เอ็ม เอ แอล ดี ดี บี List นะครับผมคะแนน เอ็ม แอล อยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าใช้ได้เลยนะครับ เจ็ดจุดสี่สอง นะอันนี้ ดี บี ครับ ห้าจุดห้าห้า ครับผมเลขสวยเลยนะแล้วก็อันนี้ครับผม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ทั้งสามที่อยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าใช้ได้เกือบหมดเลยนะครับผมก็จะมีเกณฑ์ธรรมดาบ้างเกณฑ์ที่โอเคบ้างอะไรก็ตามก็ต้องดูว่าอสูรใช้อสูรสนิทภาค final เนี่ยจะเป็นซีรีส์ที่ยังไงบ้างนะครับโอเค สิบสอง ตอนของซีรีส์นี้เป็นไงบ้างนะครับผมก็อ่ะซีรีส์นี้นะครับผมก็ห่างจากภาคที่แล้วประมาณสองปีสี่ปีนะครับผมก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งในปีสองพันสิบสองหลังจากภาคล่าสุดภาคสามเมื่อตอนสองพันแปดนะก็ใส่ง่ายๆครับผมก็คือในใน novel ยังแบบใน novel แบบเพิ่งแบบยังไม่ถึงขนาดนั้นเนี่ยเข้าใจใช่ไหมยังไม่ถึงแบบในเวอร์ชันอนิเมะที่สามารถทำภาคต่อได้อะไรแบบนี้เลยนะแบบตัวของอสูรชัยอสูรสนิทเนี่ยเลยหยุดไปประมาณสี่ปีนะครับจนกว่าจะมีอ่า light novel จะมีเนื้อหาที่มากพอที่จะสามารถที่จะแต่งได้จะจบอ่าแต่อันนี้ก็คุณเราสงสัยว่าพี่ไอ้นี้ไอ้ light novel อสูรชัยอสูรสนิทเนี่ยมันมันจบหลังจากที่อนิเมะเรื่องนี้ฉายประมาณปีสองปีใช่หรอพี่คือมันอย่างนี้ก็คือตอนนั้นผมไม่ทราบว่าเขาคิดอะไรกันนะแต่ว่า เหมือนรู้สึกว่า ผมไม่รู้ว่าผมผมจำไม่ได้ว่าบทสัมภาษณ์ของผู้แต่งเป็นไงเพราะผู้แต่งเสียหลังจากแตกต่างจากหลังจากผู้มาเป็นคนเขียนบทซีรีส์นี้ประมาณปีหนึ่งใช่ไหมตามนั้นนะครับผมก็น่าเสียดายนะเพราะว่าเขาก็ให้ลูกศิษย์เขามาแต่งต่อจนสามารถจบได้คือปัญหาของซีรีส์นี้ก็คือเอาง่ายๆครับผมซีรีส์นี้คือเป็นซีรีส์ที่มันมีปัญหาที่สุดเว้ยถึงแม้ว่าสำหรับผมอะถ้าเราพูดถึงคุณภาพของมันนะมันไม่ได้แย่เลยครับผมมันกลางๆเหมือนเดิมที่ตลอดสามภาคที่ผ่านมาก็ตามแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ซีรีส์เนี่ยมันมีปัญหาได้ซึ่งผมก็พอเข้าใจเนี่ยก็คือเขาพยายามทำให้มันจบผมไม่รู้กันว่าใครแบบผู้แต่งตอนนั้นอะไรก็ตามเขารู้ตัวตัวเองบอกว่าเขาจะเสียได้อีกหนึ่งปีต่อมาอันนี้เขาแบบคนตายเขาไม่รู้แน่นอนว่าเราจะตายตอนไหนใช่ไหมแต่ว่ามันเหมือนความบังเอิญอะมันเหมือนความบังเอิญจากใจผมตรงๆเลยนะว่าเฮ้ยเขาอยากให้มันจบไปเลยแล้วเขาแบบปีหน้าเขาไม่อยู่แล้วเนอะเขาเขารู้อย่างนี้เหรออะไรก็ตามเพราะว่าที่มันมันบังเอิญอะมันมันคือความบังเอิญที่แบบมันเกิดขึ้นได้อะคือมันไม่ใช่คิดเดียวกันกับแบบอ่าผู้แต่งของแบบไอ้คนดูปาระเจวิศาสตร์อะไรนะหรือแบบไอ้เมจิโกของปีที่แล้วเงี้ยมันไม่ใช่ไงตอนนั้นนะครับผมแต่ว่าอันนี้เคสนี้คือแบบอ้าวเราเขาแบบผู้แต่งมาเขียนบทเองแล้วก็แบบเออหลังจากนั้นก็เสียไปอะไรก็ตามก็แบบอืมนะแต่ว่าก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายนะครับผมตามนั้นเอาล่ะเดี๋ยวผมมาพูดถึงปัญหาของวงการอนิเมะอย่างหนึ่งก็คือ คือถ้าเรื่องไหนอะเรื่องไหนอะเขาแบบทางผู้แต่งเองอะไม่ไว้ใจตัวของคนเขียนบทคนนั้นอะคนไม่ไว้ใจคนเขียนบทที่ตัวของทีมงานเลือกเข้ามาแหละเขาจะมีเขาจะมีความคิดว่าเขาอยากเขียนบทเองอ่าเก็ตใช่ไหมซึ่งถ้าคุณเคยดูวงการอนิเมะที่ผ่านมาเนี่ยคนผู้แต่งอะที่มาเขียนบทอนิเมะเองอะแม่งไม่ค่อยสวยเลยแม่งไม่ค่อยสวยครับแม่งไม่สวยอะเข้าใจใช่ไหมแม่งไม่มีเรื่องไหนที่แบบดีเลยเกือบสักเรื่องเลยเว้ยคือมันอาจจะมีเรื่องดีแบบสักเรื่องนึงก็ได้แต่ว่าผมไม่เห็นเลยในในตลอดหลายๆปีที่ผ่านมาผมไม่เห็นเลยแม้กระทั่งเคสของไอตัวสูตรรับใช้อะเพราะปัญหาอย่างหนึ่งก็คือผู้แต่งอะเข้าใจใช่ไหมว่าตัวผู้แต่งที่เขาเขียน light novel แล้วเขียนมาเรื่อยๆอะแล้วเขาต้องมาเขียนอนิเมะอะเขามาเขียนบทอนิเมะคนลองสภาพดิมันมันมันต่างกันเลยนะคือเขียนของตัว light novel คุณสามารถเขียนไปเรื่อยๆว่าคุณอยากจะยัดตรงไหนเท่าไหร่เขียนประมาณสามร้อยหน้าต่อบทต่อบทหนึ่งก็ได้แต่ตัวของอนิเมะยี่สิบสี่ตอนอ่ะคุณต้องเขียนบทสนทนาคุณต้องเขียนอะไรต่างๆมากมายคุณต้องเขียนเรื่องหาอะไรต่างๆมากมายคุณต้องเขียนแบบแบ็คเขียนเขียนบทประมาณว่าซีนนี้ต้องเป็นยังไงซีนนี้ต้องเป็นยังไงยังไงตามอ่ะคือมันยากกว่าตัวของ light novel นะเว้ยคือมันต้องกระชับอ่ะเข้าใจใช่ไหมแล้วมันต้องบอกมันต้องเขียนยังไงให้ตัวของ animator รู้เรื่องอ่ะ get ใช่ไหมแล้วมันต้องมีการแยกไปเขียนแบบสคริปต์อะไรต่างๆมากมายอีกคือแบบรายละเอียดอะไรต่างๆมากมายผมเลยเห็นว่าถ้าผู้คนแบบผู้แต่งซีรีส์พวกนั้นไม่มีฝีมือในการเขียนบทหนังเข้าใจใช่ไหมเพราะว่าตัวของอนิเมะมันก็แบบการเขียนบทมันก็ไม่ต่างกับหนังอ่ะเข้าใจใช่ไหมมันมันตายเลยนะ <laughs> เข้าใจใช่ไหมครับผมเพราะฉะนั้นอ่ะและเนี่ยคือปัญหาของอสูรรับใช้อสูรเนี่ยก็คือเนื้อเรื่องทั้งหมดที่อสูรรับใช้พยายามปูมานะครับมันจบภายในสิบสองตอน นั่นแหละคือปัญหาครับ มันทำให้อะไรบทอะไรต่าง มันตัดจบน่าเสียดายมาก เพราะบางอย่างอ่ะ มันมาปูภาคนี้ แล้วมันโคตรดีนะเว้ย มันปูได้น่าสนใจมาก เช่น ไอเรื่องราวของเอลอ่ะ อ่า เรื่องของเอลที่แบบไอตัวละคร ไอตัวละครชื่อตัวชื่ออะไรนะ ที่ฟันเนียโผล่มาแบบไม่ปีไม่คุยแบบ เออ มันก็มีการพูดว่า อ่า จากเอลเราเป็นยังไงบ้างนะ ภาคที่สี่เราเพิ่ง เราเพิ่งรู้ว่าจากเอลเป็นไง คือภาคที่สี่ <laughs> เข้าใจไหม แล้วก็แบบตัวละครภาคที่สี่ก็มีตัวละครใหม่ เช่นแบบอาตัวของวิเตริโอพระสันตะปาที่แบบว่าพระสันตะปามีบทแค่แบบมีพูดนิดหน่อย แต่เพิ่งมีบทที่ภาคสี่เลยแบบ เริ่มเลยกลายเป็น character ที่ผมรู้สึกว่าผมไม่น่าจดจำอ่ะ คือตัวละครใหม่ที่ผมมาปัญหาอย่างหนึ่งคือทุกตัวละครที่มันโผล่ทุกภาคอ่ะผมแทบไม่จำเลยเว้ยผมแทบไม่จำผมรู้สึกว่า บทบาทของมันอาจจะมีการเล่นมาในอนาคตซึ่งมันก็เป็นข้อดีที่บางตัวละครสามารถทำได้ แต่ซีรีส์นี้ในภาคที่สี่นี้แม้กระทั่งตัวร้ายเช่นตัวของวิเตอร์ซัสหรือตัวละครตัวร้ายหญิงตัวหนึ่งที่มันโผล่ในภาคสองอ่ะ แม่งจบน่าเสียดายมากเลยเธอรู้ว่า character เนี่ยแม่งแบบโอเคอะไรยังไงมากมายแต่ว่าสุดท้ายในซีรีส์นี้ก็โดนพลังของกลุ่มพระเอกนางเอกแล้วก็จบตายในที่สุดเลยคือแบบง่ายเกินอ่ะคือมันง่ายเกินมันมีหลายๆอย่างและบางอย่างมันควรเล่ามากกว่านี้ด้วยซ้ำอ่ะ บางอย่างมันควรเล่าแต่สุดท้ายเอ้ายังไงเนี่ยเอ้าเฮ้ยง่ายไอ้เอ้าแค่นี้หรออะไรอย่างเงี้ยเรื่องเอลก็ตามอ่ะไอ้เรื่องเอลมันจะมีเรื่องราวความขัดแย้งที่แบบว่าเอลแบบไม่ชอบมนุษย์หรอกมนุษย์ไม่ป่าเถื่อนเลยต่างมันมีความขัดแย้งถึงขั้นแบบจะฆ่ากลุ่มพระเอกเลยนะอะไรก็ตามเนี่ยที่มีตัวของแบบอาในเอลจะมีเรื่องเล่าของแบบอาลูเซน่ากับอาเรียลูเซน่าก็มาสวินนิดหน่อยครับ คือจริงๆแล้วบทบาทของเอลอะในหลายตัวมันเล่าได้ต่อเรื่อยๆเลยนะมันสามารถเล่าได้ต่ออะไรก็ตามแต่ว่าเนื้อเรื่องอ่ะสุดท้ายที่มันแบบมันคือไอ้โลกใบเนี้ยมันคือหายนะโลกใบเนี้ยที่แบบมันสิ่งเกิดขึ้นที่ทำให้แบบโลกใบนี้มันโลกสลายได้อะไรก็ตามอ่ะในเคสตรงเนี้ยคือมันปูมารายละเอียดตั้งแต่สอง สาม สี่มาเรื่อยๆอะผมว่ามันน่าจะอินอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบอยู่ดีคุณจะยัดมาภาคสี่อะแล้วบทสรุปสุดท้ายอะที่มันปูมา โอ้โหอะไรหลายอย่างขนาดเกินมากคือผมพูดง่ายๆว่าใครจะไปดูนะผมพูดเลยพระเอกนางเอกแม่งไอ้นี่กันอะ แม่งนี่นี่กันเว้ยแต่ขอโทษนะครับผมในภาคที่สองมันก็เล่าว่าครอบครัวเนี้ยมันยังไม่ยอมรับไซโตะเว้ยแล้วภาคที่สี่เสือกยอมรับไซโตะเฉยเลยคือเอ้า เอ้าคือพวกมึงยังไม่รับกันเลยว่าไซโตะเป็นคนที่เหมาะสมกับหลุยอะแต่อยู่ดีภาคสี่แม่งมีซีนแต่งงานแล้วมีมีมีครอบครัวของหลุยมานั่ง แสดงความยินดี เอ้าแล้วเรื่องราวแบบที่แบบตัวของตัวของไซโตะจะไปแต่งงานกับหลุย เนี่ยแหละมันคือปัญหาเว้ยคืออะไรคุณคุณอาจจะคุณอาจจะแบบมองผมว่าพี่เล็กน้อยเองอะไรตามแต่เล็กน้อยเนี่ยมันคือจุดสำคัญที่เราเข้าใจเรื่องราวหรือเข้าใจความรักของมันมากขึ้นว่าถ้าเราแบบเราจะแต่งงานจริงๆครอบครัวต้องมีอะไรต่างมากมายสอนแล้วภาคที่สองที่คุณเล่าคุณจะเล่าไปเพื่ออะไรอะ ที่มีเหตุการณ์ที่ตัวของแบบไซโตะต้องไปขโมยหลุยในในครอบครัวของครอบครัวของหลุยเองอะคือ มันจะมีไปทำไมในเมื่อ ในเมื่อตอนที่สี่คือแบบ <laughs> ในเพื่อภาคสี่คือแบบโอ้โห คือมันไม่จำเป็นต้องมีแล้วนะเป็นอย่างเงี้ยคือแบบจะปูครอบครัวครอบครัวของหลุยทำไมวะมามาสร้างสีสันเฉยๆแล้วก็แบบเอาหายไปเหรอจบเหรอแค่นี้เหรออะไรก็ตามนะครับผมแต่อ่ะถึงแม้ว่าผมจะพูดมาตลอดว่ามันจะมีข้อที่เป็นปัญหาชัดเจนคือแบบเหล่าตัวร้ายที่ผมมาเกตโซนคิวไดเนี่ยโผล่มาทำไมไม่รู้ไม่เข้าใจเลยเกินอยู่ดีก็โผล่มาคนดีเฉยเลยตามนั้นก็ตามหรือพอร์ตบูชิตที่แบบ ไอเรื่องราวตัวร้ายอะไรก็ตามมากมายคือแบบอ่ะมองข้ามไปนิดนึงสิ่งหนึ่งที่ซีเนี่ยยังเป็นส่วนที่ดีอยู่คือเรื่องราวความรักระหว่างไซโตะกับหลุยเว้ย มัน impact มากเลยนะคือในตอนจบในช่วงก่อนก่อนสุดท้ายอ่ะในช่วงที่แบบปูความรักระหว่างไซโตะกับหลุยอ่ะมันคือเหตุการณ์เดียวกันกับภาคสองเว้ยซึ่งในส่วนเนี้ยนี่คือส่วนที่ดีที่สุดของอสูรรับใช้อสูรเด็กก็คือการปูความรักระหว่างสองคนน่ะที่แบบดราม่าตรงนั้นอ่ะมันปูให้รู้สึกอินกับเรื่องราวความรักได้ดีมากถึงแม้เราจะรู้ก็ดีว่าจุดจบของมันจะยังไงต่อก็ตามแต่เรารู้ว่าการปูความรักทั้งสองคนความรักของพวกเขาที่แบบว่ามันจะมีการเสียน้ำตาอะไรจะมีการอะไรต่างๆมากมายอ่ะเราเห็นรู้สึกว่าเขาพวกเขามีความรักที่จริงเว้ยแล้วบวกกับภาคเนี่ย ไอ้บทบาทความรักอ่ะถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้สุดบางตัวละครตามแต่ว่าผมรู้สึกว่าบทบาทความรักของตัวเจ้าหญิงที่ปูความระหว่างซามูไรไซโตะและปูทำให้ซีนของหลุยกับเจ้าหญิงคุยกันอะไรตามผมรู้สึกว่าเฮ้ยการปูตรงเนี้ยมันก็ดีเกี่ยวว่ามันเป็นการเคลียร์ใจกันว่าเฮ้ยฉันก็รักไซโตะเหมือนกันนะฉันรู้อะไรกันต่างมากมายแต่น่าเสียดายที่มันปูแค่เจ้าหญิงกับหลุยไงมีตัวของแบบอะไรนะไอตัวของเอลอะตัวของเอลอะทิฟฟานีเอยก็มีการปูหยอดนิดนึงมีตัวทาบิทาก็หยอดมานิดนึงมีตัวของแบบอ่าเชียถาก็หยอดมานิดนึงอะไรก็ตามคือแบบมันต้องมีการเผยแบบจุดสำคัญอะไรต่างมากกว่านี้ไว้เผยความรู้สึกอะไรต่างคือเข้าใจมันมีความเป็นฮาเลมมันตับแต่ว่าในตัวของบอร์ดฮาเลมเนี่ยมันต้องมีตัวละครตัวละครหนึ่งที่วินเท่านั้นอะแล้วความรู้สึกของแต่ละคนเป็นไงเว้ยแฝดห้ามันแสดงให้เห็นแล้วว่าพอตัวละครหนึ่งชนะอีกสี่คนทำอะไรต่ออะไรตามแต่ตัวละครแต่ตัวละครของซีรีส์ไซโตะอะไม่มีอย่างนั้นเลยเว้ย ไม่มีแบบเราเจ้าหญิงอย่างนั้นทำไงต่อตัวละครนี้เป็นไงต่ออะไรก็ตามหลังจากที่ไซโตะอยู่กับหลุยไปตลอดกาลจะเป็นฮาเลมอะไรต่างมากมายคือมันไม่มีการเล่าตรงนี้อะไรต่างมากมายทั้งที่ว่านี่คือส่วนสำคัญที่มันเป็นส่วนที่คนปูดีที่สุดในภาคนี้แล้วครับตามนั้นแหละโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันคือจริงๆแล้วผมก็ไม่ค่อยจะพูดเยอะเท่าไหร่แล้วเพราะรู้จักว่า เนื้อหาของมันอะไรต่างอ่ะมันรวบรัดประมาณสี่เนื้อหาหลักเข้าใจใช่ไหมมีเรื่องราวไซโตะมีเรื่องราวความรักมีเรื่องราวของเอลมีเรื่องราวของแบบ อ่าตัวลายมีเรื่องราวของการปราบปีศาจโอ้ สี่ห้าอย่างอ่ะเรื่องสร้างสรรค์มาไปคือแบบหกเจ็ดอย่างคือแบบมันเล่าให้จบภายในสิบตอนมันไม่พอก็ผมยังไม่ได้ทราบว่าเวอร์ชันเวลหลังจากที่ผู้แต่งเสียงมันเป็นยังไงก็ตามแต่ผมเชื่อว่ามันจบสมบูรณ์กว่านี้มันมีการเคลียร์อะไรมากกว่านี้เพราะผมเห็นรายละเอียดว่ามันจะมีการคุยเรื่องครอบครัวอะไรต่างๆมากมายหรือคุยเรื่องแบบ อ่าตัวของลุยไซโตะเป็นไงบ้างอะไรตามก็ยอมรับตรงนะครับผมว่า มันก็น่าเสียดายที่มันปูได้ไม่สุดสักอย่างเลยอ่ะถึงแม้ว่ามันจะเป็นซีรีส์ที่มันไม่ได้แย่เลยมันอยู่ระดับกลางๆเว้ยแต่สำหรับพวกเราที่เราดูมาตลอดอะสี่ภาคที่ผ่านมาเราอยากได้อะไรที่ดีกว่าภาคที่สองเราอยากได้อะไรที่ดีกว่าภาคที่สามและอะไรที่ดีกว่าภาคแรกแต่สุดท้ายมันยึดกรอบเดิมๆหมดเลยตลอดประมาณสี่สิบแปดตอนห้าสิบตอนที่ผ่านมาเราได้แต่ความกลางๆมาหมดเลย เพราะฉะนั้นน่ะผมพูดเลยว่าห้าห้าซีรีส์เนี่ยอสูรรับใช้มาอยู่ในปัจจุบันมันตายตั้งแต่ภาคแรกแล้วครับ ตามนั้นง่ายๆเลยครับอสูรใช้อสูรนิตก็สุดท้ายแล้วก็ไปจบที่น่าเสียดายที่ มันเร่งจบอ่ะเออผมก็เข้าใจส่วนผสมว่าเขาก็พยายามให้มันจบไปเลยก็ตามแล้วนะเบลค่อยมาแต่งแบบเนื้อหาที่มันดีมากกว่านี้ก็ได้แล้วก็ตามแต่ว่าก็ คืออยากให้มันดีที่มากกว่านี้ก็ควรที่จะทำได้ดีมากกว่านี้หรือเปล่าครับ <laughs> ตามนั้นนะครับเพราะฉะนั้นซีรีส์นี้ก็น่าเสียดายที่จบลงด้วยระดับกลางๆครับตามนั้นโอเคเรื่องงานแอนิเมชั่นนะครับผมก็ เจ ซี เนาะ งานแอนิเมชั่นผมว่าอ่ามันมันก็เข้าสู่ยุคใหม่ของช่วงหลังสองพันสิบที่มันผ่านเป็น เอช ดี เนาะตามนั้นนะครับฉันอ่ะเพราะว่าเรื่องงานแอนิเมชั่นมันต้องมีอะไรที่มันดีมากขึ้นก็ยอมรับตรงว่างานมันก็ดีมากขึ้นตามยุคสมัยนะตามนั้นนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งก็ยิงที่ยังเหลวเปลี่ยนมาเดิมก็คืองาน background โอ้ให้ตายเถอะถ้างาน background มันดีกว่านี้ผมว่ามันจะอินมากกว่านี้นะตามนั้นนะครับผมโอเคส่วนดีไซน์ตัวละครผมว่าดีไซน์ยังดียังระดับน่าจดจำที่ผมรู้สึกว่าผมยังรักดีไซน์ตัวละครผมยังรักตัวละครหลุยผมยังรักตัวละครแบบเคียเซ่ทาพิทาเชียตาผมรักเอริต้าผมรักเหล่าตัวละครหญิงที่มันโผล่มาเนี่ยซึ่งพูดตรงว่าผมก็รักเจ้าหญิงแต่ว่า ตัวละครหลุยนะว่าเป็นตัวละครหญิงที่แบบอนุคติแล้วใครเราเขาเรียกว่าเป็น waifu ในยุคนั้นได้แบบดีๆมากเพราะ character หลุยมันดีมากจริงตามนั้นนะครับผมโอเคเจ้าน้องคาเต้สายครับการออกแบบตัวละครคืออุซุสเกะเอจิจินะครับโมซาสเกะเอจิเหมือนเดิมครับอสูรใช้อสูรนิตไปตักเรื่องสมาร์ทโฟนครับ character design ครับฟูจิมาซาฮิโร่นะครับผมแล้วส่วนคู่สาวสลับล่างนะครับผมอสูรใช้อสูรนิตบริษัทจำกัดเมจิกลูเมียครับเรื่องนักพากย์นะครับผมเดี๋ยวผมพูดคนใหม่แล้วกันภาคที่สี่นะก็คือตัวของอาเกโซโนเคียวไคนะครับดาเมียทามุระมุสุมินะครับผมเดโดนะครับอิกุจิยูจินะครับนานยามาโมโตอิโตโรนะครับเจเน็ตนะครับคาคาโมรินัสึมินะครับผมถ้าผมอ่านชื่อคนผิดขอไปนะวิเตริโอนะครับผมทาจิบานะชินสุเกะครับผมโรเซน่านะครับผมโรเซน่าเสียดายมาแค่ service แล้วก็ character เธอแม่งโคตรน่ารักเลยนะครับผมคาเนโมโตอิสโกะนะครับผมอารีนะครับทาคุมิยาสุฮกินะครับตามนั้นก็นักพากย์นะครับทุกคนพากย์ดีหมดทุกคนนะส่วนเรื่องพากย์ไทยเนี่ยพากย์ไทยรู้สึกจะมาสี่ภาคเลยซึ่งผมจำไม่ได้เรื่องพากย์ไทยเป็นไงบ้างถ้าใครเคยดูพากย์ไทยก็มาพูดกันได้นะว่าเสียงคนละภาคของพากย์ไทยเป็นไงบ้างเนาะโอเคครับ เพลงเปิดเพลงปิดครับผมเพลงเปิดนะครับ I Believe Take From You นะครับโดยตัวอิชิโกะครับผม อ่ะเพลงภาคสุดท้ายก็จบด้วยอิชิโกะนะครับผมก็ผมยังชอบนะเพลงอิชิโกะทั้งสี่ภาคผมชอบมากแต่ผมชอบเพลงเปิดภาคสองอ่ะมันสมบูรณ์แบบจริงเพลงปิดครับคิชิตไอแกไนโดยตัวของกิมิระยิเอะครับผมก็อ่ะน้ำภาคหลุยร้องนะ เพลงปิดเพราะนะครับตามนั้นเลยเพราะมากแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมชอบสไตล์ของภาคสองที่มันเป็นหมาเจ้าหมานี่ <laughs> ตอนนั้นนะครับแต่ว่าเพลงเปิดเนี่ยผมชอบทุกคนทุกภาคทุกเพลงเลยนะแต่ว่าผมชอบที่สุดคือภาคสองครับตามนั้นโซซากองนี้นะครับผมก็คือมิซึมุเนเชจิครับคนเดิมนะซึ่งล่าสุดเขาทำตัวของอามากิเบเลมปานะครับเหตุการณ์พีวิกฤตสนุกนะครับผมก็ซาวประกอบอสูรชัยอสูรเนตถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นซาวประกอบที่ ดีเลิศอะไรขนาดนั้นแต่ก็นะว่าเป็นซาวประกอบที่ก็เข้าบรรยากาศของซีรีส์นี้บางอย่างได้ดีจริงๆอันนี้ในมุมมองผมนะครับผมโอเค เอาละผมมีอาการสะอึกแล้วฉันผมจะรีบจบแล้วกันนะโอเคสรุปคะแนนของซีรีส์อสูรชัยอสูรสนิท Final ครับผมทำไมมาสะอึกช่วงที่ผมรีวิวว่าผมไม่เข้าใจเหลือเกินก็อนิเมะเรื่องนี้นะครับเป็นแนว action adventure comedy fantasy romantic erotic harem isekai school ครับโอ้ยาวไปไหนวะเป็นอนิเมะเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับไซโตะอยู่ดีถือว่าญี่ปุ่นนะครับผมแล้วก็เธอได้กลายเป็นอสูรใช้ของหลุยนะครับแต่อยู่ดีทั้งสองคนก็สนิทกันมากขึ้นนะครับก็นับว่าเป็นภาคสุดท้ายที่จบซีรีส์นี้ของไฟนอลจบซีรีส์นี้ของอสูรใช้อสูรสนิทได้อย่างสวยงามอยู่นะครับผมถึงแม้ว่าองค์ประกอบโดยรวมหมดจะมีความขัดเกินและเนื้อเรื่องพยายามเร่งจบจนน่าเสียดายหลายๆอย่างแต่ก็นับว่าเป็นซีรีส์ที่พอดูได้ที่ถ้าเป็นในยุคปัจจุบันผมว่าซีรีส์นี้ก็คงไม่ได้เป็นซีรีส์ที่ น่าจดจำในขนาดเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นในอดีตนี่คือซีรีส์อสูรชัยอสูรสนิทที่เรียกได้ว่าเป็นซีรีส์ที่ใครหลายคนคิดถึงนะครับแต่ก็ต้องยอมรับความจริงก็คือมันคือซีรีส์ระดับกลางๆทั่วไปของการอนิเมะเลยแหละครับตามนั้นอสูรชัยอสูรสนิท Final ครับห้าคะแนนครับตามนั้นก็ มันควรทำให้ดีกว่านี้มันควรจะเป็นอะไรที่เป็นซีรีส์น่าจดจำกว่านี้สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกจำอสูรชัยอสูรสนิทได้ก็คือดีไซน์ตัวละครหลุยเนี่ยแหละที่ผมรู้สึกว่าแม่งโคตรมีเสน่ห์และอยากเป็นหมาของหลุยเลยอะไรเลยตอนนั้นนะครับแต่ก็ยอมรับตรงว่ารายละเอียดหลายๆอย่างผมว่าซีรีส์เนี่ยยังมีการขัดเกลาเรื่องราวอะไรต่างๆมากมายที่มันสามารถเป็นซีรีส์เรื่องราวที่เป็นแนวต่างโลกที่คนยุคหลังสามารถจดจำได้อะไรต่างมากมายที่สามารถมากกว่านี้ได้แต่ก็ต้องยอมรับกันจากใจตรงก็คือมันก็เป็นซีรีส์ที่เขาก็ได้คิดเขาก็ทำได้แค่นี้เลยครับอย่างสมความสามารถนั่นแหละตอนนั้นนะครับผมตอนนั้นแหละก็เอาละอสูรชัยอสูรสนิทนะครับผมก็จบอย่างสมบูรณ์แบบในที่สุดนะครับโอเคก็ซีรีส์นี้นะครับผมห้าคะแนนถามว่าเหมาะสมไหมก็เหมาะสมแล้วกันนะปวงครับถามว่าแนะนำไหมคือผมให้คะแนนเลยใช่ไหมห้าคะแนนเนาะโอเคครับผมก็สำหรับผมมองว่าอันนี้คือซีรีส์ในอดีตที่ผมแนะนำให้คุณลองดูสักครั้งหนึ่งนะว่าเฮ้ยอนิเมะนะต่างโลกในอดีตซีรีส์นี้มันเป็นยังไงบ้างอันนี้ก็ต้องรอดูกันนะครับแต่ถ้าเราพูดถึงปัจจุบันก็มันก็ระดับกลางๆเรื่องนึงนั่นแหละในอดีตก็เหมือนกันแหละตอนนั้นนะครับโอเค Zero no Tsukaima F ครับผมอสูรชัยอสูรสนิท Final ครับผมก็จบอย่างสมบูรณ์แบบด้วยคะแนนห้าเต็มสิบครับผมโอเคจบการลืมไม่ได้ส่วนนี้ครับกับการดูแม่มาต่อนะครับถ้าชอบตามด้วยแล้วก็ขอฝากเชิญนะครับผมก็เรื่องหน้าก็จะเป็นซีรีส์ใหม่แล้วเนาะที่เราไม่ได้คุยคุยกับโซใช้ประมาณสี่ภาคที่ผ่านมาก็ต้องพูดว่าเดี๋ยวมีอีกเรื่องนึงที่รีวิวสี่ภาคนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูกันนะเนาะโอเคประมาณนี้นะครับผมขอบคุณมากสำหรับการฟังสุดรับใช้ตลอดสี่ภาคที่ผ่านมาครับขอบคุณมากแล้วพบใหม่ episode หน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย